ฝนระยะยาวเริ่มมา รีบปั้นคันแทนากักเก็บน้ำลงสระฝนจะเริ่มแล้ว สิบเก้าถึงยี่สิบสอง สิงหาคม และปลายเดือนนี้ฝนเพิ่มอีกพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเย็น วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามารวมถึงการคาดการณ์ฝนในอีก สิบ วันล่วงหน้า และฟ้าฝนในคืนนี้จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ภาพที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้ เป็นภาพของการตรวจจับเรดาร์ในด้านของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ของโหมดดาวเทียม ซึ่งนะครับ เป็นโมเดลฝนที่เกิดขึ้นจริง จากในด้านของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดนำกลุ่มฝนกลุ่มลมกลุ่มเมฆเข้ามานะครับ ก็จะตกได้บางพื้นที่ ซึ่งในขณะนี้ก็มีตกบางแห่งของบริเวณพื้นที่จังหวัดขอนแก่น รวมถึงในบางพื้นที่ของบริเวณจังหวัดมหาสารคาม รวมถึงสุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลางในขณะนี้ก็มีตกเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ บริเวณพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานคร ปากเกร็ดนนทบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมถึงนะครับ บริเวณพื้นที่อ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาท อุทัยธานี รวมถึงพื้นที่ภาคเหนือนะครับ กำแพงเพชร รวมถึงบริเวณพื้นที่เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เชียงราย จังหวัดตาก รวมถึงบริเวณพื้นที่อุดรธานี สกลนครและนครพนม ซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนที่ตกยังไม่มากนักนะครับ ตกได้บางพื้นที่ ซึ่งบริเวณพื้นที่ที่ตกก็เป็นพื้นที่ย่อมๆนะครับ การกระจายตัวของกลุ่มฝนยังไม่มากนักนะครับ ดังนั้นใครที่รอฝนในช่วงนี้ก็ยังคงพอมีเข้ามาได้บางพื้นที่ แต่ไม่ตกในทุกพื้นที่นะครับ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนยังน้อย ซึ่งในคืนนี้เช่นกันนะครับ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนประเทศไทยทางตอนบน จะอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนประเทศไทยทางตอนล่าง จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ จนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ซึ่งฝนมากที่สุดในคืนนี้จะอยู่ที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ภาคตะวันออก ภาคเหนือ และกรุงเทพมหานครปริมณฑล ส่วนฝนน้อยที่สุดในคืนนี้ อยู่ที่ภาคกลางและภาคอีสานฝน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งสาเหตุของฝนที่ตกในคืนนี้นะครับจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเวียดนามตอนบน ประเทศไทยทางตอนบนมีฝนลดลงนะครับแต่ยังคงมีฝนตกเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ฝนตกหนักจะเน้นภาคตะวันออกขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางอันดามันและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองนะครับพยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านลำพูนลำปางตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคกลางจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากในนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีชัยนาทลพบุรีและสระบุรีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากในในช่วงบ่ายถึงค่ำอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาและสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากเน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ตกหนักบางแห่ง ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นนะครับในช่วงนี้ในด้านของปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน จึงมีตกเข้ามาได้บางพื้นที่นะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วในช่วงนี้ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงนะครับ สิบเจ็ด จนถึง สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากนั้น สิบเก้า จนถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ และหลังจากนั้น ยี่สิบสาม จนถึง ยี่สิบหก สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นอีก ดังนั้นนะครับ ขอให้ทุกท่านติดตามประกาศ พยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันอย่างใกล้ชิดนะครับ ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของการคาดการณ์ฝนในระยะกลาง ตั้งแต่ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม จนถึง ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ ในด้านของการคาดการณ์ฝน ซึ่งพื้นที่ฝนมากนะครับ มากกว่าค่าปกติหรือฝนตกชุก จะขึ้นเป็นพื้นที่สีเขียว ส่วนถ้าแผนที่โชว์พื้นที่สีขาว แสดงว่ามีปริมาณฝนอยู่ในค่าปกติ หรือฝนปกติ ส่วนถ้าขึ้นสีส้ม ปริมาณฝนจะน้อยกว่าค่าปกติหรือฝนแรง อัปเดตข้อมูลล่าสุด สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในด้านของพื้นที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในส่วนแรกนะครับ บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งจะมีฝนตกชุกเข้ามา และจะมีฝนตกชุกหนาแน่นเข้ามา โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วน ยี่สิบแปด สิงหาคมถึง สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้น ฝนจะตกชุกเพิ่มมากขึ้น ภาคเหนือฝั่งตะวันตก ภาคเหนือทางตอนบน ภาคอีสาน โดยจะมีฝนตกชุกหนาแน่นเข้ามา โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ จังหวัดบึงกาฬ หนองคาย สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วน สี่ถึงสิบ กันยายน บริเวณพื้นที่ ภาคเหนือ โดยเฉพาะฝั่งตะวันออก รวมถึงฝั่งตะวันตก และภาคอีสาน รวมถึงภาคตะวันออก จะมีฝนตกชุกเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วน สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด กันยายน ประเทศไทยจะมีฝนได้ตามปกติ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ กันยายน ประเทศไทยจะมีฝนได้ตามปกติ ซึ่งนะครับ ตั้งแต่ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด กันยายน จนถึง ยี่สิบสี่ กันยายน ถ้าจากการอัปเดตสภาวะอากาศ รวมถึงการคาดหมายลักษณะอากาศนะครับ ในด้านของปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงบ้าง จากในช่วงของวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม จนถึง สิบ กันยายนนะครับ เพราะในช่วงระยะเวลาดังกล่าว ฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วน สิบเอ็ด กันยายน ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน ฝนจะลดลงอย่างชัดเจน จากการคาดการณ์ของโมเดลนะครับ ถึงอย่างไรก็ตามโมเดลยังมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร แอดมินจะรีบรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ